ร่วงหมดนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ เหลือแต่ขั้วนนะครับ เหลือแต่ขั้วเนี่ยเห็นนะครับ ต้นเนี้ย
<laughs> เหลือแต่
โอ้ยยังเหลืออยู่มันซ่อนอยู่นี่ เนี่ย
เป็ดบ่
บอยมันบ่เป็ดดอก เหลืออยู่ไอ้ขวดหนึ่ง <laughs> เหลืออยู่เหลืออยู่โอ้นี่อีกอันหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวมันขึ้นลูก
อุ้ยเหลืออยู่นี่แม่เหลืออยู่
แต่
เราลุ้นต่อไปนะ
มันจะติดไหม
เออไม่รู้ไหมตัวนี้นี่หลุดหมดนะครับ เพราะว่าในบ้านหักไปแล้วนะครับเนี่ย
นี่
เนี่ย
ขวนเหลือแต่ขวน
เหลือแต่ขั้วเลยนะครับเหลือแต่ขั้วเนี่ย แต่นี่
เหลือสองหน่วย
สองลูกแต่ลูกนี้ออกอาการแล้วนะครับ แตก
แตกขวน
อย่างนี้
เจอ
เดี๋ยวจะถามเพื่อนๆก่อน
<laughs>
ว่าจะอยู่หรือหลุด
หลุด
แต่ปกติจะหลุดนะครับ เนี่ย มันแตกนะครับเนี่ย
มันแตกอะขวนมันแตกมันโดนน้ำเนาะ
ทีนี้ เราจะ
เราจะ
วิจัย
วิจัย
วิเคราะห์
วิเคราะห์รักษา
โอ้ยไม่ใช่ วิจัยและทดลอง
รักษา
เราจะทดลองดูว่าปูนเคี้ยวหมากของเราเนี่ย จะเอาน้องอยู่ไหมเนาะ
นี่ตัวนี้นะ
เนี่ยแตกนะครับ แตกแตกแตกชัดเจนแตกใหญ่ด้วยนะครับ แต่เห็นชัดเจนเลยนะไม่รู้กล้องมันก็ไม่นิ่งนะครับ
แต่ เดี๋ยวเราจะ
เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย แตกนะครับ ยาวเลยนะครับ ถึงขั้วเลยนะครับ
เออ
ทีนี้เราจะมาทดลองดูว่า ถ้าทาปูนขาวแล้วน้องจะอยู่ไหมนะ
อยู่ไหมอ่ะลองดูนะคะ นี่ปูนค่ะเราป้ายใส่นิ้วนะคะ
เนี่ย
แล้วก็
ปกติยังไงก็ร่วงเนาะ
เออเดี๋ยวเราจะลองนะคะ เรา
ไม่ลองไม่รู้แล้วก็ไม่เสียหายอะไรเนาะ
ไม่มันของ
เพราะยังไงก็ร่วง
เออเราก็ทำดูนะคะ
เราทำดูนะเพื่อนๆ
แล้วเราก็
อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้อง เพราะเราทดลองนะครับ ถ้าเกิดมันช่วยได้ เราจะทาไปทั้งสวน
เราจะ
ปีหน้าเราจะทาทั้งสวนเนาะ
ถ้ามันแตก
ไม่ต้องปีหน้าละปีนี้แหละเนาะ
เออ
เราก็จะทาเดินทาเลยแน่
นี่มันแตกต้น
เออทามันมิดที่มันยังไม่เข้าเลยเนี่ย
เข้าอย่าง
ยัง
ก็สายตาไม่เห็นหุ่งอ่ะ
อ๋อแว่นก็ไม่เอามาบอกเอาอีกยัดเข้าไปอีก
อ๋อพอแล้วมันเต็มแล้วมันเต็ม
ถ้ามันไม่หลุดนะเพื่อนๆ แสดงว่าโอ้ยถ้าตามขวนพร้อมเลยเพียงแม่
ไม่ได้ไม่ได้
ตรงขวนมันทั้งอ่อมๆ
ทาอ้อมแล้วไงนี่
ให้มันมิดๆไปเลย
ให้มันเย็นๆนะ
เนี่ยเออเนี่ยเราต้องลองดูนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ทดลอง <laughs> วิได้กับรุดก้อนดอก <laughs> เหลือแค่สองลูกนะครับ หลุดร่วงหมดแล้วนะครับ เหลือหางแย้อันละนิดอันละหน่อยเนาะ
จะได้ห้อยหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนค่ะร่วงหมดแล้ว
เออ ทดลองนะครับ ถ้าติดพี่น้องเราทำสวนทุเรียน ก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายของเราขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าเป็นสวนแรกที่ทดลองทาป้ายปูนขาวเนาะปิดพลาสเตอร์ก็มีแล้วเนาะ
ปิดพลาสเตอร์ที่เราทาปูน
แต่เราทาปูนเคี้ยวหมากนะครับ คนอื่นเขาเอา
มันแตกนะคะ
ไม่รู้ว่าของเขาอยู่ไหมเนาะเขาทำคลิปเนาะแต่ของเราทดลองจริงนะครับ ไม่ทำเล่นนะครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้มันโดนน้ำแล้วมันแตกขั้วเฉยๆ
มันดูดน้ำมากแล้วมันแตกเนาะ
เราก็เลยลองเอาปูนรักษาดู
เราติดตามผลงานนะครับ
ติดตามผลงานนะคะ
สุดยอดสุดยอด